สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันอังคารวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารในสัปดาห์ สิบเก้า เทศกาลธรรมดาอันนี้เป็นบทอ่านจากจดหมายของบุญซีเปรียนพระสังฆราชและมรณสักขีในตอนหนึ่งท่านก็บอกว่าการทุบตีอย่างโหดร้ายทารุณและยืดเยื้อไม่สามารถชนะความเชื่อที่ไม่อาจทำลายได้แม้เมื่อร่างกายของบรรดาข้ารับใช้ของพระคริสต์เจ้าถูกทำให้เสียรูปจนว่าไม่มีอวัยวะใดไม่ได้รับการลงโทษให้เจ็บปวดคงมีแต่บาดแผลเท่านั้นเลือดไหลนองพอที่จะดับไฟแห่งการเบียดเบียนเป็นสายน้ำที่ทำให้ไฟนรกที่ร้อนแดงเย็นลงได้การแสดงของพระเป็นเจ้าช่างสูงส่งและสง่างามยิ่งนักความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ของบรรดาทหารที่ได้กระทำสัตย์ปฏิญาณทำให้ความตายในสายพระเนตรของพระเจ้าเป็นเรื่องที่น่าพึงพอใจยิ่งนัก ในเพลงสดุดีพระจิตเจ้าตรัสกับเราและทรงแนะนำเราดังที่มีเขียนไว้ว่าความตายของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ช่างมีค่ายิ่งในสายพระเนตรของพระเจ้าเป็นการถูกต้องแล้วที่เรียกความตายนั้นว่ามีค่า เพราะความตายนั้นซื้อความไม่รู้ตายด้วยโลหิตและได้รับมงกุฎจากพระเป็นเจ้าโดยอาศัยกิจการที่แสดงความกล้าหาญ ขั้นสุดยอด ช่างมีความสุขยิ่งที่พระคริสต์เจ้าจะประทับอยู่ที่นั่นช่างน่ายินดีที่พระองค์ได้ต่อสู้และได้รับชัยชนะในบุคคลเหล่านั้นพระองค์ทรงปกป้องความเชื่อของพวกเขาและประทานพละกำลังแก่ผู้ที่มีความเชื่อตามสัดส่วนของความไว้วางใจที่แต่ละคนซึ่งได้รับกำลังนั้นเต็มใจที่จะมอบแด่พระองค์พระองค์ประทับอยู่ที่นั่นเพื่อขับเคี่ยวทำสงครามด้วยพระองค์เองทรงปลุกเร้าบรรดาทหารซึ่งต่อสู้เพื่อพระนามของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้พวกเขาองอาจและเข้มแข็งและพระองค์ผู้ซึ่งมีชัยเหนือความตายเพียงครั้งเดียวก็พอสำหรับเรา บัดนี้ทรงมีชัยเรื่อยไปในตัวเราช่างมีบุญยิ่งที่พระศาสนจักรของเราได้รับเกียรติและการส่องสว่างจากพระเบญเจ้าซึ่งทั้งได้รับการเทิดทูนให้สูงเด่นในยุคของเรานี้ โดยอาศัยโลหิตล้ำค่าของบรรดามรณสักขีในยุคแรกพระศาสนจักรทอแสงสีขาวโดยอาศัยกิจการดีของบรรดาพี่น้องของเราและบัดนี้พระศาสนจักรได้รับการประดับประดาด้วยโลหิตของบรรดามรณสักขี ดังดอกพลับพลึงและดอกกุหลาบต่างมีค่าในพวงมาลัยของพระศาสนจักรฉะนั้น ขอให้เราโดยอาศัยกิจการดีของบรรดาพี่น้องของเราและบัดนี้พระศาสนจักรได้รับการประดับประดาด้วยโลหิตของบรรดามรณสักขี ทั้งดอกพลับพลึงและดอกกุหลาบต่างมีค่าในพวงมาลัยของพระศาสนจักรฉะนั้นขอให้เราแต่ละคนพยายามขวนขวายเพื่อให้ได้รับเกียรติรุ่งเรืองขั้นสูงสุดไม่ว่าจะเป็นเกียรติยศชนิดไหนก็ตามที่ถูกกำหนดไว้สำหรับเขา ขอให้คริสตชนทุกคนสมควรได้รับไม่ว่าจะเป็นมงกุฎสีขาวบริสุทธิ์แห่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์หรือมงกุฎสีแดงที่ยิ่งใหญ่แห่งการเป็นมรณสักขีครับพี่น้องนักบุญซีเปียลก็เป็นพระสังฆราชเป็นมรณสักขีด้วยนะครับความเชื่อท่านบอกหัวข้อบอกความเชื่อที่ไม่อาจทำลายได้ในที่นี้ก็หมายถึงความเชื่อในพระเป็นเจ้าความมั่นใจในองค์พระเยซูเจ้าและพระเป็นเจ้านั้น ไม่อาจจะถูกทำลายได้ถ้าหากว่าบุคคลนั้นได้มั่นใจในพระองค์จริงๆแล้วก็ยอมที่จะถูกทรมานยอมที่จะถูกจับและยอมที่จะตายเป็นมรณสักขีด้วยก็มีแบบอย่างของบรรดานักบุญเยอะแยะที่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นก่อนอื่นหมดเราก็ต้องรู้ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่พระเป็นเจ้าทรงดูแลพระองค์ทรงสร้างมาและพระองค์ทรง ปกป้องปกปักดูแลเราแต่ว่าในเวลาเดียวกันพระองค์ก็ไม่ได้บังคับหรือไม่ได้ให้เราไม่มีอิสระเสรีในการตัดสินใจในการคิดหรือพิจารณาแต่ว่าพระองค์ตรงกันข้ามให้ศักดิ์ศรีให้อิสระและเสรีกับเราในการตัดสินใจที่จะ ประพฤติปฏิบัติตนตามที่พระองค์ทรงบอกให้เราได้มีส่วนในความรอดที่พระเป็นเจ้าประทานให้มีส่วนในการไถ่บาปที่องค์พระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลกนี้คือมีส่วนในชีวิตกับองค์พระเยซูเจ้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ก็เป็นชีวิตของเราที่เจริญไปในโลกนี้ในลักษณะต่างๆกันเราจะเป็นอะไรทำอะไรมีอาชีพอะไร ทุกคนก็มี ลักษณะมี หน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมายจากพระเป็นเจ้า และทุกคนก็มีหน้าที่กระทำตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าแน่นอนจะไม่เหมือนกันบางคนก็มีนิสัยอย่างนี้อย่างนั้นบางคนก็มีอาชีพอย่างนี้อย่างโน้นอะไรก็แล้วแต่แต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็ต้องมีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตาม สิ่งที่พระองค์บอกสิ่งที่พระองค์สอนหรือมอบหมายบางคนอาจจะมีอาชีพเป็นครูเป็นพ่อค้าเป็นประชาชนหรือเป็นนักบวชเป็นพระสงฆ์เป็นอะไรก็ตามนั้นก็เป็นหน้าที่ที่ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับในฐานะที่เราเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้มีข้อตั้งใจที่ดีสักข้อสองข้อในการเจริญชีวิตที่เราจะ ออกไปพบปะกับผู้คนที่อยู่รอบข้างเราจะเป็นใครที่ไหนก็ตาม ที่ทำงานที่บ้านหรือว่าที่ใดๆก็ตามนั้นก็ขอให้เราได้นำความรักของพระองค์ ไปสู่พวกเขาด้วยชีวิตด้วยกิจการคำพูดและการกระทำของเรานะครับ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ